สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแอดมินเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินเฟิร์นจะมารีวิวรถ Honda HR-V นะคะ แล้วก็ CR-V นะคะ เป็นรถเก๋ง 5 ประตูทั้งสองเลยนะคะ HR-V จะเป็นสีดำนะคะ CR-V จะเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกแอดมินนะคะ จะให้ดูกระจังหน้ารถของน้องๆก่อนเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้ารถของ HR-V นะคะ ไล่มาเลยค่ะ แล้วก็มาดูกระจังหน้ารถของ CR-V ของเรานะคะ ตรงนี้เป็นโครเมียมสีเงินนะคะ แล้วอันดับที่2นะคะแอดมินจะให้ไปดู ตรงกระจกนะคะว่ากระจกมองข้างน้องเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูของ HR-V ก่อนนะคะ กระจกน้องก็จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูของ CR-V กันต่อเลยค่ะ ค่ะสำหรับ กระจกมองข้างของ CR-V นะคะ ตรงนี้ จะมีไฟเลี้ยว และตรงนี้ จะมีกล้องให้เราด้วยนะคะค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูเครื่อง รถกันนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูทั้งสองคันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับตัวเครื่องของ HR-V สีดำนะคะแอดมินได้เปิดให้ดูแล้วนะคะ จะให้ดูแบบช้าๆไปเลยนะคะ ค่ะ และเราก็มาดูเครื่องของ CR-V กันต่อเลยนะคะ ตากล้องมาเลยค่ะ CR-V จะเป็นคันนี้นะคะ นี่คือเครื่องของน้องเขานะคะ สภาพใหม่เหมือนเดิมนะคะ เดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะแอดมินนะคะ จะพาไปดู ท้ายรถกันนะคะว่า2คันนี้ มันแตกต่างกันหรือว่าเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ค่ะ ค่ะท้ายรถนะคะ คันนี้จะเป็นท้ายของ CR-V นะคะ ไฟจะเป็นแบบยาวนะคะ แล้วก็โค้งตรงนี้เป็นเว้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ ท้ายรถของ HR-V นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไฟก็จะเป็นแบบยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะพาไปดูที่เปิดประตูด้วยนะคะ ไปอยู่ด้านหน้าพี่เลย หันมาเสียงได้ไหมถ้าเห็นหน้าพี่ ตรงนี้พี่จะพูดตรงนี้ ได้ไหม ค่ะ และที่เปิดประตูรถของคนนั่งด้านหลังของเรานะคะ ตัวนี้ HRV จะเปิดที่ตรงนี้นะคะแล้วก็ CRV ของเราจะเปิดอยู่ตรงนี้แตกต่างกันใช่ไหมคะ แตกต่างค่ะ พูดเองตอบเองนะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะ ด้านบน ฝั่งนี้นะคะ ติดตรงนี้มาให้เราด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็น HRV นะคะ ตรงนี้ไม่ได้ติดมาให้นะคะค่ะสำหรับการรีวิวรถ 2 รุ่นนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะหรือว่าอยากดูภายในนะคะ inbox ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือว่า inbox เข้ามาทางเพจของเราได้เลยค่ะ เราจะทิ้งเพจไว้ให้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะแอดมินขอฝากด้วยนะคะ อยากได้รถสวย รถดี คุ้มค่า คุ้มราคาต้องมาที่ประเสริฐผลสกลนครนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ